สวัสดีครับผมเต้นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด V Sigma โฟร์ นะครับผมตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก เลยนะครับผมออกห้างประมาณล้านหกนะครับ ผมขายแค่ เก้าแสนกว่าบาทเองอ่าฟรีค่าดำเนินการครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีทุกอย่างนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะครับไม่สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับที่เต็นท์ผมมีบริการขับรถไปให้ดูท่านถึงบ้านเลยครับผมอยู่ที่ทำงานอยู่บ้านอยู่ตรงไหนบอกได้เลยครับ เดี๋ยวพาชมรถเลย ก่อนที่จะไปชมรถนะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับผมคันนี้นะครับทำดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด V นะครับขับ สี่ ปี สองพันสิบหก นะครับรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ฝาหลังนะครับกดด้วยรีโมทนะครับนะ ส่วนภายในนะครับผมดูกว้างขวางมากเลยนะครับ สะอาดตานะครับรถสภาพดีมากนะครับ บอกเลยคันนี้นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับ เบาะสวยจากโรงงานเลยนะครับผม ภายในนี่ดูหรูหรามากนะครับ เหมาะกับรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนั่งกันสบายเลยครับ พอดีตอนถ่ายนะครับ ฝนใกล้ตกนะครับ มืดนิดนึงนะครับนะ เดี๋ยวผมให้รูปเพิ่มเติมไปท้ายคลิปแล้วกันนะครับ รูปทั้งอัลบั้มเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับมีกล้องหลังด้วยอ่าส่วนประวัตินะครับ รถคันนี้เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วมนะครับ สีเดิมทั้งคัน ใครที่เป็นสาวก Fortuner อยู่แล้วนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้ขับ สี่ ตัวท็อปสุดเลย ปี สองพันสิบหก
Check, check it out. Check, check, check it out.